ส้มเช้งสามช่าเผยศรัทธาพญานาคอธิษฐานจิตขอเงินสดก่อนได้มาร่วม สามสิบ ล้าน ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกที่มีความสามารถรอบด้านสำหรับส้มเช้งสามช่า ที่ล่าสุดเธอออกมาเปิดความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาคเคยขอเงินสด ยี่สิบ ล้านบาท ได้ตรงตามวันเวลาที่กำหนดเป๊ะๆผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีเบนซ์พรชิตาและ เอกกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการพี่ส้มเช้งมีความเชื่อเรื่องพญานาคที่สุดจุดเริ่มต้นของความศรัทธาคืออะไร ส้มเช้งย้อนไปเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปใครไหว้อะไรก็ไหว้ด้วยแต่ว่าไม่ได้มูแบบเจาะจงองค์นั้น องค์นี้จนเริ่มเข้าวงการประมาณเดือนสองเดือนรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วพอเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าเป็นพญานาคคืออยู่ในวงการ ยี่สิบเอ็ด ปีถ้าย้อนไปเข้าวงการได้ไม่ถึงหนึ่งปี คุณป้าเสียอยากให้ส้มทำบุญสังฆทานให้ท่านหน่อยเราเลยบวชบวชชีพราหมณ์วัดที่เจ้าอาวาสเป็นหลวงนา ท่านก็ปฏิบัติอยู่มาวันหนึ่งท่านเจอเพชรพญานาคท่านบอกว่าอธิษฐานจิตอยากได้อะไร เราก็อธิษฐานจิตแล้วขอเขาบอกต้องอธิษฐานขอนะหลังจากที่หลานขอเขาจะบรรจุบนยอดเจดีย์ สิ่งที่พี่ขอตอนนั้นส้มเช้งขอหน้าที่การงานขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักมีเงินเรียกครอบครัวเห็นว่านอกจากนั้นก็มีครูบาอาจารย์ที่นับถือทัก ส้มเช้งจริงๆไม่ชอบไปดูหมอดูเลยแต่ว่าทุกครั้งที่ไปด้วยความเต็มใจก็ดีไม่เต็มใจก็ดี เพราะว่ารอบข้างเราชอบพระหลายๆองค์จะทักว่าเราลูกหลานพญานาคแต่เราก็ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งครึ่งไม่ได้เสียหายแล้วจุดไหนที่เข้ามาส้มเช้งอยู่เวิร์กพอยต์ประมาณสักสิบปีแล้วรู้จักพี่คนหนึ่งพี่คนนี้เป็นคนที่มาบอกว่าเรามีของดีนะให้บูชาให้ถูกต้องเดี๋ยวจะพาไปหาพี่สาว เขาจะบอกเลยว่าองค์ไหนอยู่กับเราแต่ตอนนั้นที่เราคุยกันเราไม่ได้พูดถึงพญานาคนะ เราพูดถึงรอบตัวองค์ไหนที่คุ้มครองเราอยู่ก็ไปเขาให้จุดธูปเสร็จแล้วเราเริ่มบังคับตัวเองไม่ได้ แล้วเหมือนพ่นน้ำคำรามเรารู้ตัวทุกอย่างแต่ว่าเราหยุดร่างกายไม่ได้ แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้เราเชื่อเลยว่าองค์พ่อมีจริงเพราะเขาไม่ได้บอกเลยว่ามีองค์ไหนเขาไม่ได้ชี้ ไม่ได้ชักจูงหรือใช้จิตวิทยาเพียงแต่เขาเปิดทางองค์ไหนที่ดูแลเราอยู่ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดหรือรู้ได้ด้วยตัวเราแต่ว่าที่ชัดเลยสององค์ ตอนแรกเราไม่รู้หรอกทำไมเรายกมาสองแขนแต่ความรู้สึกว่ามีคนละคน แล้วตอนที่ความรู้สึกรู้เลยว่าเป็นพญานาคไม่ใช่องค์เดียว เรารู้ได้ด้วยตัวเองส้มเช้งเพราะเท้าเรากระดิกเรารู้สึกว่านี่คือหางมันอยู่ในหัวเลยนี่เป็นหางท่าน อยู่ในตึกที่ร้องคำรามแต่ว่ามันยังคาใจอยู่ว่าเราปรุงแต่งไปเองหรือเปล่า แต่เห็นว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ยืนยันความรู้สึกเลยว่านี่แหละเราคือลูกหลานพญานาค ส้มเช้งถ้าชัดเลยเจออาจารย์โอเล่ไปสร้างพระด้วยกันโดยเราไม่รู้จักเขาอาจารย์เขานั่งอยู่แล้ว เรามาช้าเขาบอกส้มสวัสดีครับเราก็สวัสดีเขาบอกไม่ได้มาคนเดียวนะบริวารมาเต็มเลยเราถามว่าอะไร แกบอกงูที่เดินมานี่งูเลื้อยตามมาเต็มเลยคุยไปคุยมาอาจารย์บอกว่าพี่ส้มเป็นสีดำก็คาใจแล้ว เพราะเรามั่นใจว่ามีสององค์จนกระทั่งไปเจอผู้รู้อีกคนน้องเป็นคนเห็นผีตั้งแต่เกิดเลย เขาบอกของพี่ส้มองค์แม่เป็นสีทองแต่เขาไม่ได้บอกว่าองค์ปู่องค์พ่อเป็นสีอะไร พี่ส้มรู้สึกไหมว่าเป็นสีอะไรส้มเช้งพี่เริ่มฝันครั้งแรกที่ฝันว่าเห็นพญานาคมาขดอยู่หน้าบ้านเป็นสีเขียวออกดำๆแล้วพี่ก็มายืนมองแล้วพูดว่าใครมาปั้นพญานาคหน้าบ้านวะพอพูดแบบนี้ท่านขยับองค์เลยเราก็ตกใจตื่น เราเลยโทรหาผู้หญิงคนหนึ่งเราบอกว่าฝันเห็นพญานาคเขาบอกไม่ต้องทวงเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้ เขามากราบพระอาจารย์อยู่ที่อุดรอาจารย์คนนี้นั่งสมาธิแล้วให้ลูกแก้วมาเจ็ดเม็ดหนึ่งเม็ดเป็นของพี่ปอ แต่อีกหกเม็ดถึงเวลาเดี๋ยวเจ้าของมาทวงเองเขามีโอกาสแจกไปเหลือสองเม็ดเขาบอกเจ็ดเม็ดเป็นเจ็ดคนที่สร้างวัดพอเราโทรไปว่าเราฝันเขาบอกไม่ต้องทวงตอนนี้เหลือสองเม็ดคือสีน้ำเงินออกดำดำหนึ่งเม็ด แล้วอีกเม็ดเป็นสีออกเหลืองเหลืองแต่เขาบอกเราหนึ่งเม็ดเลยเลือกเม็ดสีออกดำดำมา เห็นว่าคนที่ได้รับเพชรพญานาคก็เท่ากับว่าปวารณาตนจะต้องเป็นคนที่บำรุงดูแลพระพุทธศาสนา ส้มเช้งเขาบอกเป็นคนสร้างวัดเจ็ดวัดประมาณนี้เพราะเอาไปเจ็ดคนเขาบอกอย่างน้อยได้เจ็ดวัดความเชื่อของพี่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแต่ก็มีความบังเอิญที่เริ่มชัดเป๊ะคืออะไร ส้มเช้งพี่เท่งทำบุญเลี้ยงพระแล้วพี่นั่งอยู่ที่โต๊ะพอพระเดินออกปุ๊บหลานพี่เท่งประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีวิ่งเข้ามาพอเห็นหน้าพี่ปุ๊บร้องกรีดตัวสั่นออกไปข้างนอกเลย เขาบอกว่าเห็นพี่นั่งเป็นผู้หญิงสีเขียวตัวเปียกน้ำเราก็ตกใจถามว่าเป็นอะไร เขาบอกเมื่อกี้เห็นนาส้มตัวเปียกเป็นตัวสีเขียวเขาบอกเหมือนพญานาคเหมือนท่านมารับ เห็นว่ามีปาฏิหาริย์ที่ทำให้พี่ส้มได้รู้ชื่อของพญานาคที่คุ้มครองพี่ส้มอยู่ ส้มเช้งไปเจอผู้รู้คนหนึ่งเป็นรุ่นน้อง ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งได้รู้ชื่อองค์ที่ดูแลอยู่จะขออะไรได้เร็วขึ้น จำนวนมากขึ้นแล้วใครเป็นคนบอกชื่อพี่ส้มเช้งน้องคนนี้แหละเป็นคนบอกซึ่งพี่เจอเขาพี่ใช้เวลาเกือบเกือบปีนะ แล้ววันหนึ่งเขาโทรมาถามว่าพี่ส้มอยู่ไหนเขาบอกพี่ครับตอนนี้ผมได้ชื่อท่าน ได้รูปลักษณ์ท่านแล้วด้วยเคาะประตูบ้านรูปใส่กรอบมาพอฉีกกรอบรูปปุ๊บพี่แบบเฮ้ยคือกรอบเป็นสีทอง องค์ท่านเป็นสีดำลวดลายเป็นสีทองแล้วพอบอกชื่อมาท่านวิมุตธารานาคราช เห็นว่าพี่ส้มเคยขอจำนวนเงินที่น่าตกใจและได้ด้วย ส้มเช้งนี่แหละที่บอกว่าถ้าศรัทธาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วปาฏิหาริย์จะเกิด ซึ่งน้องมาบอกว่าทำไมพี่ไม่ขอละลองขอดูเราก็ไม่รู้ว่าขออะไรน้องบอกพี่ขอเงินขอจำนวนเว่อร์ๆเลย ระบุวันระบุเดือนระบุจำนวนวันนั้นจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกเริ่มด้วยตั้งนะโมสามจบสาธุ ข้าพระเจ้าชื่อส้มเช้งสามช่าชื่อเดิมชื่อนี้ตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าท่านชื่อท่านวิมุตธารานาคราช อดีตชาติลูกคงเป็นลูกเป็นหลานท่านดีใจที่ชาตินี้ท่านได้มาดูแลท่านเป็นพ่อเป็นแม่ เราทรัพย์สมบัติที่พึงจะได้ของข้าพระเจ้าอดีตชาติที่เคยฝากไว้ข้าพระเจ้าขอเงินสดยี่สิบล้าน ให้ได้ภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ได้พูดสามรอบแล้วนั่งอธิษฐานจิต พี่มีความรู้สึกเหมือนจะร้องไห้ ปิติพูดไม่ถูกตัวสั่นรู้เลยว่าถึงท่าน พี่ได้ยี่สิบล้านตามที่ขอไหม ส้มเช้ง ที่เริ่มได้เงินวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เริ่มเข้ามาในรูปแบบงานทุกอย่างเหมือนไหลเลย พอเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปเงินไหลเข้าเข้า ยี่สิบ ล้านภายในธันวาคม หกห้า จริงๆ ที่ได้เงินสดเกือบ สามสิบ ล้าน ที่เดียวจุดเริ่มต้นในการนับถือพญานาคมาได้ยังไง เดียว ความที่เป็นลูกหลานแถวนี้เรื่องพญานาคเป็นเรื่องในวิถีอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราเชื่อ เราก็ยังมีความเป็นวิทยาศาสตร์ จนเราก็จะเริ่มหาเหตุและผลว่าเราเชื่อเพราะอะไร จุดเริ่มต้นคือมีคนมาทักว่าที่ดินที่เราซื้อมีพญานาคนะ คือแถวนี้เป็นที่ริมแม่น้ำโขง นครพนม แถวนี้คงเป็นลูกหลานพญานาค แต่เขาบอกว่าผมต้องสร้างพญานาค เขาบอกว่าสร้างหรือซ่อมก็ได้ แล้วมีช่วงหนึ่งได้กลับมาตอนนั้นถ้ำนาคาเริ่มบูมมากก็มาเจอพระอาจารย์ พี่สาวเลยเปรยกับพระอาจารย์ว่าน้องชายอยากสร้างพญานาค ขอมาสร้างที่นี่ได้ไหม พระอาจารย์บอกถ้าอยากสร้างก็ตรงโน้น เป็นที่ถมใหม่ๆท่านก็อนุญาต จากที่พี่เดียวบอกว่าตอนแรกเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่สุดท้ายคนมาทักว่าจะได้สร้างพญานาค องค์ข้างหลังฝีมือพี่เดียวเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าแล้วได้บอกกับเพื่อนฝูงของเราว่าเรามีความศรัทธาอยากจะสร้างจุดที่บำรุงพระพุทธศาสนาจุดนี้เป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้คนมากราบมาบูขาปฏิบัติ จุดประสงค์ในการทอดผ้าป่าสามัคคี เดียว ตรงจุดเดิมที่เราจะสร้างพญานาค พระอาจารย์จะสร้างเป็นที่พักของผู้มาปฏิบัติธรรม เรียกว่าเป็นจุดที่ดีที่เราได้เชิญชวนทุกๆท่านมาร่วมบุญกัน ผมว่าการที่เรามาปฏิบัติแล้วสิ่งหนึ่งที่เราได้ถวายให้กับพุทธศาสนา ถ้าใครอยากร่วมบุญโอนมาได้เลยถึงวันที่สองมิถุนายนถึงแค่เที่ยง ติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา สิบสามจุดหนึ่งห้า ถึง สิบสี่จุดหนึ่งห้า น.ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด Facebook Page คุยแซบโชว์รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Orange Mama